เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปจำนวนใด เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เราจะดูจากทางขวาไปหาทางซ้ายก็คือจำนวนที่เราหานะคะ ดู หกสิบ สังเกตหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยเป็นศูนย์ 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 ดังนั้นจำนวนที่เราจะตอบหลักหน่วยก็จะต้องเป็นศูนย์นะคะ แล้วดู หกสิบ ก่อนนะคะ หลักสิบเป็นเลขหก ต่อไป หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขเจ็ด ต่อไป หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขแปด หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขเก้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปก็เป็น สิบ แล้วเติมศูนย์อีกหนึ่งตัว สิบ เติมศูนย์อีกหนึ่งตัวก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือต้องมีศูนย์สองตัวนะคะ สิบ แล้วเติมศูนย์อีกหนึ่งตัวก็คือ หนึ่งร้อย อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละสิบนะคะ ก็คือจาก หนึ่งร้อย แล้วไปเป็น เก้าสิบ น้อยลงใช่ไหมคะ เก้าสิบ แล้ว แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป เจ็ดสิบสอง หกสิบสอง ห้าสิบสอง จำนวนใด จำนวนใด สังเกตหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลขสอง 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 หลักหน่วยลงท้ายด้วยสองเหมือนกันหมด ดังนั้นจำนวนที่เราจะตอบ หลักหน่วยก็จะต้องลงท้ายด้วยสอง หลักหน่วยก็จะต้องลงท้ายด้วยสอง มาดูหลักสิบค่ะ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขเจ็ด หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขหก หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขห้า เจ็ด หก ห้า จากเจ็ดมาเป็นหก ลดลงหนึ่ง จากหกมาเป็นห้า ลดลงหนึ่ง จากห้า ลดลงหนึ่งก็ไปเป็น สี่ ก็คือสี่สิบเท่าไหร่คะ สี่สิบสอง จากสี่ลดลงหนึ่งไปเป็น สาม เป็นสามสิบเท่าไหร่คะ สามสิบสองก็จะได้เจ็ดสิบสอง หกสิบสอง ห้าสิบสอง สี่สิบสอง สามสิบสอง